อ่ะครับ อีก10ซอง ประจำวันนะครับ เป็นล็อตที่2/3 อันนี้แกะกล่อง SR ยังไม่มาเนาะ แต่ว่าการ์ดเอสออกไปแล้วนะครับ เป็นอุ้ย โดนเลย มือไปโดน แขนโดน 3 4 5 การ์ดเอสออกไปแล้ว ไปกรองนะฮะ โอ้ยร้อน อาบน้ำหมาเสร็จ มาลุยเลยดีกว่า ไม่ไหว ร้อนและหน้าร้อน ซองที่1ของเรา ตามหา ตอนนี้ต้องลุ้นพวก UR SAR แล้วล่ะ เอาแจ่มๆหน่อย การ์ดขาวล้วนครับ คิบาเนีย ทันดง จิรามี่ นี่ไม่มีคนใช้เล่นอยู่นะ ป่าชัดมหันตภัย แลนคูลัส อยู่ในเจล แลนคูลัส เห็นตัว SAR เมื่อเช้าเห็นคนโพสต์ขายอยู่เหมือน นี่ตัว A ตัว Art เลยงาน Art ไม่น่าจะ SAR อ่ะวิบวับน่าจะการ์ด R แล้วอันนี้ นามิยูรุกะ ฮายาชิกาเมะ โนกอจิ เซคิทันซัง เต็มการ์ด R การ์ด R จันคำรนเอาไว้ จันคำรนมีคนหาหรือเปล่า ไม่เขาหาปีกไร้พระสุธากันนี่ อันนี้ไม่ใส่ จันคำรน นี่โปเกมอนโบราณ เสียงคำรามจากอดีตที่เป็นตัวท็อปเลย AR มาครับ โกบิด มาลิน อุมิดิกดา จิราจิโน่ เข้าเสร็จ เจ้าหนู งาน art แล้ว art เอ้า แลนคูลัสโห บอก พูดอยู่ตะกี้ แม่งมาจริง <laughs> แลนคูลัส คนนั้นเพิ่งเห็นโพสต์ในเฟซพอดี โอ้ เราก็ได้ด้วยอ้าว แต่ก็สวยอยู่นะ รูป เป็น art ที่สวยเลยล่ะ มันนอนแผ่อยู่ มาซองต่อไปที่4ครับผม ยังไม่วิวว้าว ถ้า UR มาก็โอเคหน่อย เอ้ย โป๊ฟินดิต้องหาโป๊ฟินด้วย โฟกัสไม่ได้โกส โฮโฮ โนนโมนเมน โอ้โหกล่องสั่งซื้อของ อ้าวเฮ้ย วางผิดอัน งายักษ์โอ้โหไม่มีโป๊ฟินมิตรภาพเลยอะ โป๊ฟินโป๊ฟิน โป๊ฟินมารัวๆก็ดีนะ ปล่อยง่ายดี โอ้โหขาวล้วนต้องลุ้นโป๊ฟินแล้วโทล็อกกอน โปชิเอนา มาลิลิ โอ้โหบีวะอันนี้ต้องเป็น SAR บีวะ เซมิน น่าจะได้หลายตังค์อยู่ เรายังลุ้นต่อนะครับ SI ไม่ออก กล่องนี้อาจจะอยู่ล็อตสุดท้ายหรือเปล่า โอ้โหไม่มีแล้วขาวโฮโฮ ยูนิรัน อุมิดิกด้าโอ้โหบีวะอีกแล้ว เครดิโอเฮ้ยไม่มีโป๊ฟฟินเลยว่ะ กล่องนี้มีโป๊ฟฟินใบเดียวเอง เมื่อวานได้นะโป๊ฟฟิน ขาวหมดเลย บันเทิงละโทล็อกกอน ฮายาชิกาเมะ วานิโนโกะ มอนล้วนด้วยบัมบาโดโลโอ้โหป่าชัดมหันตภัย อย่างห่วย โอ้โหเฮ้ย ล็อตกลางนี่เหม่อ เรียกได้ว่าเหม่อ ลอยขาวล้วน เอาวิบวับมา การอาหรือเปล่า โกส กุยทาแลนด์ ธาตุไฟ มูนเมนโกลูด การอา โอ้จีแลนซ์มาอีกตัวแล้ว ซ้ำจีแลนซ์เรามี AR ไปแล้วนี่ AR นี่50 บาทเต็มที่ หลัก10 บาท คนเก็บสวยๆได้โอ้ เฮ้ยขาวเยอะต้องโปรฟิลแล้วนะ ยูกิฮามิ โอชิเอนา ทันดง โดทาคุนเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยงายักษ์เป็นมอนหมดเลย โอ้โหสวย โอ้โหล็อตนี้อย่างแย่10 ซองนี้ห่วยแตกเลย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้มาเว้ยกรอบสีสี น่าจะ SR มั้ง หรือทองวะ ไม่ทองเว้ย เดี๋ยวดูไม่ออก มันแสงไม่ค่อยดีนะครับคีบาเนีย อาโบ นาเอเติล ความมั่นใจของมัตสึบะเอาเด็ดๆหน่อย SR แล้ว SR สีโอ้โหเป็น monster ป่ะเนี่ย โอ้โหเก่งก้า ออก SR เก่งก้า หลักร้อยอ่ะเต็มที่มันไม่มีคนใช้เท่าไหร่ ลองไปหาดูว่า มีคน ดูเว็บเลยดีกว่าเก่งก้า SR เท่าไหร่ ไหนๆก็ไหนๆละ เช็คราคาเลย เก่งก้า เก่งก้า Y Force มาแล้วนะครับเก่งก้า SR ใบนี้ มองไม่เห็นนะ ปล่อยกันเฮ้ย 2,700 เฮ้ยดีกว่าไอ้เมื่อวานอีก 2,700 เยนนะหาร3 9อ่ะ900เลยเหรอเฮ้ยเมืองไทยไม่น่าถึงนะ แต่ญี่ปุ่นซื้อกันอยู่ 2,700 นะครับ 2,700 เยนเดี๋ยวต้องเช็ค Shopee ที มือถือมันใช้อยู่ไง Shopee เช็คบนในนี่ได้มั้งวะ โอ้อย่าเลยกดยาก คีย์บอร์ดมันอยู่ไกลอ่ะตามนี้แล้วกัน นะฮะสรุปได้ SR มาแล้วเก่งก้า EX ได้ AR แลนคูลัสอันนี้สวยนะรูปสวย ได้ R G Land กับ จันคำลนแล้วก็ ที่เหลือก็ไม่ขอเอ่ยถึงแล้วกันไม่ได้โป๊ฟฟินนี่เซ็ง